เอาเอาในงานนี้ <laughs> ค่าส่วนแรกในกันทรมครับนะฮะ และปี สองหนึ่งเราจะพบกันอีกครับ นะที่ยิ่งใหญ่กว่าเรียกเรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อยเร็วเร็ว ครับปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดยิ่งใหญ่กว่าเดิม
เดี๋ยว
ชงอ่ะ
หนูติ๋ม พูดเลยหนูติ๋มยิ้มหวาน
ที่สี่
ฉันเบื่อมากเลยหนูติ๋มยิ้มหวาน
กายและก็คนชอบทำบุญนะคะก็เลยเป็นโครงการของโรงพยาบาล
นักนักวิ่งเขาผล
ครับ เดี๋ยวผมไปดู checkpoint นะครับ พี่แอลครับสวัสดีครับ
แล้วกลุ่มมามาวิ่งช่วยกันนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่
ครับโครงการรณรงค์วิ่งเพื่อสุขภาพกันทรม Run for Health สองพันยี่สิบ นะครับ เอ่อเกิดมาเนื่องจาก อำเภอกันทรมนะครับเราได้ห่างหายจากการ ออกกำลังกายสุขภาพวิ่งเพื่อสุขภาพมาเป็นเวลานานไม่น้อยกว่า สี่ ปีแล้วนะครับนะ อีกอย่างโรงพยาบาลกันทรมกำลังพัฒนาในทุกๆด้านแต่ว่าเรายังขาด เงินในการที่จะไปจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ ทางโรงพยาบาลก็จึงได้ร่วมกับทางชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพอำเภอกันทรารมและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันทรารมร่วมกันจัดงานวิ่งเพื่อสุขภาพ กันทรม Run for Health สองพันยี่สิบ ขึ้นเพื่อหาเงินจัดซื้ออุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกันทรารมครับ
ครับการวิ่งนี้จัดยังไงครับ
เรา ครับการวิ่งก็เป็นการวิ่งมินิมาราธอนนะฮะมีสองระยะนะครับคือระยะหกกิโลเมตรและสามกิโลเมตรนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นวันเสาร์ นะ ซึ่งวันที่ยี่สิบสามเราก็จะทำพิธีปิยมหาราชแล้วก็วิ่งกันวันที่ยี่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า นะพวกท่านก็จะมีเวลาพักผ่อนอีกหนึ่งวันครับ
ครับมีอะไรฝากเชิญชวนถึงพี่น้องชาวศรีสะเกษครับ
ขอเชิญชวนตอนตอนนี้นะครับเรามียอดวิ่งนะครับยอดผู้สมัครวิ่งครบแล้วนะครับรวมทั้งหมด สองพันหกร้อย หกสิบเก้า รายนะครับนะแต่ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับในอำเภอกันทรารมและอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มาร่วมกันออกกำลังกายนะครับสุขภาพดีไม่มีขายครับถ้าอยากได้ต้องทำเองครับ